สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมเนนะครับผมก็ถ้าสมมติใครติดตามสองคลิปที่ผ่านมาก็จะพบว่ามีเสียงจิ้งหรีดในคลิปนะคลิปนี้ก็เช่นเคยนะฮะจิ้งหรีดยังไม่ไปเย้ แม่สุดยอดเลยไอ้จิ้งหรีดเอ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขอเลื่อนอาคลิปการแต่งปืนเฟนเนกออกไปวันหนึ่งนะฮะวันนี้ผมก็จะมาอธิบายแล้วกันนะครับว่าภารกิจซีซั่นอันใหม่เนี่ยฮะที่มันได้รับปืน เอส เค เอส เนี่ยมันทำยังไงกันเพราะรู้สึกว่าเหมือนมีหลายคนติดภารกิจอันที่สองเยอะมากเลยนะฮะก็มาไล่กันดูทีละอันนะครับผมก็อันแรกนะครับผมเป็นเล่นโหมด บี อาร์ สามรอบใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็ง่ายๆนะครับถ้าสมมติใครต้องการความเร็วก็ไปเล่นโหมด R Blitz ก็ได้นะฮะค่อนข้างจะไวอยู่เหมือนกันนะครับผมต่อไปนะฮะอันที่สองเนี่ยคือที่ทุกคนมีปัญหาเขาบอกว่าฆ่าห้าคนในเขต drop ของดีวงเล็บชื่อสีส้มในแผนที่ฮะและจะสุ่มเปลี่ยนตลอดอันนี้เนี่ยฮะอ่านครั้งแรกคือทุกคนเข้าใจผิดแน่นอนฮะตอนแรกผมอ่านเนี่ยผมก็คิดว่าเฮ้ยให้ไปอยู่ที่จุดส้มใช่ไหมแล้วก็ฆ่าห้าคนเนี่ยจริงๆไม่ใช่นะฮะจริงๆไม่ใช่นะครับแล้วจะเล่นโหมดทีมก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าสมมติเราฆ่าศัตรูเสร็จแล้วฮะศัตรูมันไม่ได้ตายจริงฮะศัตรูยังมี dog tag เหลืออยู่นะครับผมอ่าอย่าลืมนะฮะว่าเฮ้ยมันไม่ได้ตายจริงเขาตายแบบหลอกๆนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะให้เราเล่นโหมดแบบซิงเกิลหรือเล่นลุยเดี่ยวนั่นเองนะฮะให้เราลุยเดี่ยวนะฮะแล้วก็ไปลงตรงไหนก็ได้จะลงจุดส้มเลยก็ได้ฮะหรือจะลงจุดขาวแล้วก็ขี่มอไซค์มาจุดส้มได้เหมือนกันนะฮะแล้วเมื่อคุณอยู่ในจุดส้มปั๊บให้คุณฆ่าศัตรูนะครับอย่างน้อยหนึ่งคนนะฮะและหลังจากฆ่าเสร็จก็ให้หายานพาหนะแล้วก็เปลี่ยนจุดเป็นจุดอื่นเลยฮะเป็นจุดส้มอันอื่นนะครับเพราะว่าในหนึ่งจุดนะมันนับเพียงแค่หนึ่งคิวเท่านั้นเองพูดง่ายๆคือคุณต้องไปจุดส้มห้าจุดนะฮะและในห้าจุดนั้นเนี่ยคุณต้องฆ่าอย่างน้อยๆหนึ่งคนนั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือที่ผมปลดล็อกมาได้นะด้วยการทำแบบนี้นะครับผมก็ผมแนะนำเป็น บี อาร์ Classic นะฮะคือภารกิจที่สองเนี่ยยังไงก็ต้อง บี อาร์ Classic นะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะสมดุลในการทำภารกิจนี้มากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับภารกิจต่อไปนะฮะหลังจากนี้เนี่ยผมแนะนำให้ลงในโหมด บี อาร์ Blitz เท่านั้นนะฮะในโหมด Blitz นะฮะเพราะมันจะค่อนข้างมีความว่องไวมากๆเลยนะฮะหรือถ้าสมมติคุณไม่ถนัดโหมด Blitz ใช่ไหมครับก็ไปเล่นโหมดเป็น basic ธรรมดา บี อาร์ ก็ได้เหมือนกันนะฮะหลังจากนี้ภารกิจก็ง่ายหมดแล้วฮะภารกิจที่สามคือเก็บอาวุธที่แต่งมาเองจาก AirDrop หนึ่งครั้งในโหมด บี อาร์ นะฮะก็ให้เราทำการแต่งปืนไว้นะฮะแล้วก็ไปเก็บปืนที่เราแต่งจากกล่องเขียวที่มัน drop มาจากข้างบนฟ้านั่นเองนะครับผมภารกิจที่สี่นะครับเก็บอาวุธที่แต่งเองก็เหมือนตะกี้ฮะเพียงแค่นี้ก็สามครั้งนั่นเองพูดง่ายก็คือเราต้องเล่นสองรอบนะรอบแรกก็เก็บไปทีหนึ่งรอบสองก็เก็บสามรอบเลยนะ <laughs> ผมก็แนะนำให้มีเฮลิคอปเตอร์ไว้นะฮะคือกล่องเขียวลงตรงไหนปั๊บก็ขับฮอตามไปเลยนะฮะทุกวงมันจะ drop หนึ่งกล่องนะครับผมโอเคนะภารกิจต่อไปครับภารกิจที่ห้าฆ่าห้าคนด้วยอาวุธที่แต่งมาเองใน บี อาร์ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับผมแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำก็แต่งปืน เอ เค ก็ได้ฮะ เอ เค ได้ได้เป็น top ห้าตลอดกาลของ บี อาร์ เลยก็ได้นะซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพการแต่ง เอ เค บี อาร์ แล้วกันนะ นี่แน่ก็เอาไปลองใช้ยิงกันดูนะฮะค่อนข้างจะง่ายอยู่นะครับผมโอเคนะภารกิจต่อไปนะครับเก็บอาวุธม่วงอันนี้นะฮะผมแนะนำให้ไปเล่นในโหมด Battle Royale Blitz นะฮะในโหมดคลาสสิกมันค่อนข้างจะหาของยากนิดนึงนะแต่ถ้าสมมติคุณเล่นในโหมด Blitz เนี่ยของค่อนข้างจะมีเยอะมากเนี่ยทั้งม่วงทั้งส้มเลยครับโอเคนะเพราะงั้นอันนี้นี่สามารถทำสำเร็จได้ในตาเดียวเลยนะถ้าเล่น Battle Royale โหมด Blitz นะครับผมภารกิจต่อไปฮะฆ่าห้าคนด้วยอาวุธ Legendary หรือสีส้มนั่นเองก็อย่างเช่นเคยฮะโหมด Blitz ก็หาอาวุธทองแล้วก็ฆ่าศัตรูสักห้าคนนะครับผมผมแนะนำว่าถ้าได้ปืนทองแล้วนะฮะให้แคมป์ที่จุดๆนั้นไปเลยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับหรือคุณจะขับมอไซค์หรือขับยานพาหนะไปหาจุดสูงๆหรือจุดแอบอย่างนี้แล้วก็แคมป์ก็ได้เหมือนกันนะแต่ผมแนะนำว่าให้แคมป์ไว้นะฮะเพื่อรอยิงฆ่าศัตรูนั่นเองนะใช้จำนวนตาไม่เกินตาหรือสองตานะครับแล้วก็ภารกิจสุดท้ายฮะฆ่าสิบคนด้วยอาวุธ Legendary ส้มในโหมด บี อาร์ นะฮะก็เหมือนเดิมฮะ Battle Royale Blitz นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมติใครไม่ถนัดก็เล่นคลาสสิกก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็มาแนะนำนะเพราะโดยส่วนตัวผมผมเล่น Blitz นะครับผมเล่นคนเดียวด้วยแหละไม่ใช่อะไรนะครับผมก็คลิปนี้คงจบแค่นี้แล้วนะขอให้เพื่อนๆได้ปืน เอส เค เอส กันโดยไวกันเลยนะเรียกว่าไงอ่าผมเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะครับทุกคนทุกคนได้ปืน เอส เค เอส แน่นอนนะเจอใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นเฟนเนคูแล้วฮะก็อย่างที่เห็นนะพูดมาตั้งนานมันก็ยังไม่หยุดลองสักทีนะฮะเอากับมันซิเอากับมันนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเรื่องจิ้งหรีดมาหน่อยละกันนะไม่รู้จะทำยังไงกับมันแล้วนะครับเนี่ย โอ้ผมอาจจะต้องเปลี่ยนเวลาอัดคลิปนะครับโอเคก็ต้องดูกันไปฮะว่าจะยังไงกันแน่นะครับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับบุยครับผมบุย